สวัสดีชาว biker ทุกคนนะครับแล้วก็สวัสดีไปยัง เอฟ ซี MotoGP นะครับเจอกันกับผมในวันนี้นะครับวันเสาร์นะฮะก็จะหงอยๆหรือเปล่านะครับใครที่เป็น เอฟ ซี MotoGP ไม่มีการแข่งขัน แต่ถ้าใครที่เป็นแฟนรถแข่งนะครับไม่ได้ติดตามแต่สองล้อสี่ล้อเนี่ยรับรองไม่เหงาไม่หงอยแน่นอนนะครับขณะที่ผมคุยอยู่ในตอนนี้น่าจะอยู่การฝึกซ้อมนะครับสำหรับ Formula วันที่อาเซอร์ไบจันนะครับบากูไปติดตามกันได้นะครับช่อง เอฟ วัน อ่าช่อง Sky Sport เอฟ วัน นะครับแล้วก็ B Sport หนึ่งจะถ่ายทอดนะครับโปรแกรมตารางเวลาการแข่งขันผมก็แจ้งไว้ในเฟซบุ๊กแฟนเพจกันแล้วนะฮะใครติดตามผมในตรงนั้นก็จะรับทราบข้อมูลทั้งสองล้อแล้วก็ทั้งสี่ล้อฝากไปติดตามผมด้วยเนาะทุกคนครับวันนี้จั่วหัวกันมาเราจะคุยถึงเรื่องราวของ Honda นะฮะกับความเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นในฤดูกาลหน้าแน่นอนนะครับว่าเพื่อนๆหลายๆท่านก็เป็นห่วงเป็นใยน้องก้องสมเกียรติจันทรานะครับว่าที่นักแข่ง MotoGP ในปีหน้าเนี่ยเอ๊ะทำไมรถ RC สองหนึ่งสาม วี ในตอนนี้เนี่ยมันไม่มีทิศทางไม่มีอะไรที่มองจะเห็นเป็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์บ้างเลยหรือนะฮะแล้วกล้องขึ้นไปในปีหน้าแล้วเป็นน้องใหม่ด้วยเนี่ยนะครับกับสภาพรถเป็นแบบนี้ สภาพทุกสิ่งทุกอย่างเป็นแบบนี้เนี่ยมันจะยังไงนะครับมันจะไหวแค่ไหนยังไงเดี๋ยวเราจะมาคุยประเด็นนี้นะฮะทุกคน เดี๋ยวสิ่งแรกที่ผมจะคุยคือเราจะว่ากันในเรื่องของสปอนเซอร์กันก่อนดีกว่าสปอนเซอร์แน่นอนนะครับว่า Repsol นั้นบริษัทน้ำมันสัญชาติสเปนได้นะครับโบกมือ bye bye กับ Honda ไปเรียบร้อยนะครับหลังจากที่สี่ปีที่ผ่านมาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ มาเนี่ยก็ถือว่าเข้าสู่ยุคมืดเนี่ยดังนั้นนะครับการทำธุรกิจของพวกเขามันก็เป็นอันสะดุดลงไปนะครับตามผลงานตามความจริงที่เกิดขึ้นเนี่ยก็นะครับจะต้องตัดสินใจก็ไม่มีงานเลี้ยงไหนไม่มีวันเลิกลานะครับไม่ว่าจะด้วยเหตุผลไหนก็ตามสุดท้ายพอถึงวันหนึ่งนะครับมันก็จะต้องมีเหตุการณ์ที่ทำให้จะต้องแยกทางกันนะครับเรปโซก็จะไปไม่แน่ใจว่าจะไปสนับสนุนในส่วนของน้ำมันให้กับ MotoGP นะฮะตามที่มีข่าวลือก่อนหน้านี้หรือเปล่าตรงนั้นจะไม่กล่าวถึงแต่ Honda เนี่ยนะครับสปอนเซอร์เจ้าใหม่ จะเป็นใครจะเป็นเจ้าไหนมาอันนี้ก็น่าสนใจประเด็นนี้นะคือผมอาจจะคิดไปเรื่องของสปอนเซอร์ที่เป็นของสินค้าของทางญี่ปุ่นอยู่ตอนนี้ซึ่งสนับสนุน MotoGP อยู่ก็คือน้ำมันเครื่องแบรนด์แบรนด์อิเดเมสึนะฮะ ซึ่งก็สนับสนุนแค่เก้าอี้เดียวในตอนนี้ก็คือเก้าอี้ของนาคากามิซึ่งมันก็จะเป็นของกล้องในปีหน้านั่นแหละครับอันนี้ก็คืออิเดเมสึเขาสนับสนุนอยู่แล้วจะเป็นไปได้ไหมที่เขาจะสนับสนุนทั้งหมดเลยนะฮะเขาจะอะไรยังไงกันหรือเปล่าแต่แต่ตรงนี้ก็คือไม่ใช่ว่าเป็นการมาฟันธงหรือว่าอะไรนะครับก็แค่เสนอทางเลือกว่าเอ๊ะนะครับมันจะเป็นไปได้ไหมเท่านั้นเองนะเพราะว่าทีมรองของ Honda เนี่ยนะครับก็จะมีผู้สนับสนุนแยกกัน ก็คือจะเป็นแบรนด์น้ำมันทั้งคู่นะฮะเก้าอี้ตัวหนึ่งนะครับที่เป็นของคนเอเชียเนี่ยนักแข่งเอเชียเนี่ยก็จะเป็นอิเดเมสึส่วนเก้าอี้อีกตัวหนึ่งนะฮะอันนี้จะเป็นน้ำมันเครื่องคาสตอนนะฮะจอกแนวเขียวเขียวๆนะประมาณนั้นนะครับของโจฮันซาโก้นะ ถ้าเกิดว่าจะต้อง ไปสนับสนุนปุ๊บเนี่ยมันจะได้ไหมผมว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะแค่แค่ ยกตัวอย่างให้ฟังเฉยๆนะครับแต่อีกสมมติฐานหนึ่งก็คือไม่ต้องมีแบรนด์สินค้าไหนทั้งนั้นแหละ ก็คือเอา เอส อาร์ ซี นี่แหละครับ มาสนับสนุนเลยเหมือนเหมือน World Superbike เนี่ย ทำไมถึงจะเป็นแบบนั้นฮะ ใน ในส่วนของการทำงานของ Honda ในตอนนี้พวกเขาเนี่ยผนวกตามจริงมันไม่ใช่ตอนนี้แต่มันมันมาสักพักหนึ่งแล้วนะ สามสี่ ปีแล้ว พวกเขาผนวกหน่วยงานรถแข่งก็คือใช้คำว่า เอส อาร์ ซี หรือว่า Honda Racing Corporation เนี่ยเข้าด้วยกันทั้งสองล้อแล้วก็สี่ล้อ แล้ว Honda จะกลับมา เอฟ วัน อีกครั้งหนึ่ง นะครับจะกลับมา เอฟ วัน แล้วจะมาขายความเป็น เอส อาร์ ซี นั่นแหละเอาง่ายๆว่าเอาเอา เอส อาร์ ซี เนี่ยเป็นเป็นตัวชูโรง ผมก็เลยมองว่าเอ๊ะมันก็น่าสนใจนะว่าถ้าพวกเขาจะไม่มีสปอนเซอร์เลยเนี่ยนะครับจะทำกันเองเนี่ย มันจะไหวยังไงกันหรือเปล่า คือไหวไม่ไหวไม่รู้หรอกแต่นะครับเอ่อเรื่องของ Honda เนี่ยเขาขายดีอยู่แล้วทุกคนทราบดีใช่ไหมครับว่าเขาเป็นแบรนด์รถมอเตอร์ไซค์ถ้าเอาเรื่องของยอดขายนะ หรือแม้กระทั่งความสำเร็จในรายการอื่นๆเนี่ยก็ก็มี เพียงแต่ว่าเราคุยกันเนี่ยเราจะคุยแต่ MotoGP แต่ World Superbike เป็นหลักแต่ตามจริงมันยังมีรายการอื่นๆอีกมากมายก่ายกองนะครับที่ผมเองก็ไม่มีจังหวะไม่มีโอกาสที่จะได้ไป ดูอย่างจริงๆจังๆเนี่ยแต่ก็ทราบมานะครับว่า Honda ก็ประสบความสำเร็จในหลายรายการนะครับ ในภาพรวมก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับว่าทำไม Honda ถึงยังคงเป็น แบรนด์มอเตอร์ไซค์ที่ขายดีนะครับขายดีเลยล่ะไม่ใช่ว่าแต่เพียงในบ้านเรานะครับเอาง่ายๆว่าในภูมิภาคเอเชียเนี่ยก็ถือว่าการตลาดของพวกเขานี่แน่นปึ๊กกันเลยทีเดียว ในเรื่องของการที่จะมีเงินมาเนี่ยนะครับมันมีมีอยู่แล้วเพียงแต่ว่า พวกเขาจะมองเป็นความเสี่ยงหรือเปล่าเราก็ต้องไปไปวัดใจไปลุ้นกับพวกเขาในตรงนั้นดู หมายความว่าการที่จะทำรถแข่งใน MotoGP เนี่ยมันจะต้องใช้เงินเนี่ยก็เยอะนะครับเอาง่ายๆว่าหลัก หนึ่งพัน ล้านขึ้นไปละหมายถึงว่ายุคที่มันพีคๆอยู่นะฮะแต่หลังโควิดเนี่ยผมไม่มั่นใจนะครับแต่ผมว่ายังต่ำนะก็น่าจะ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สองพัน เนี่ยไม่อยู่หรอกครับ แล้วพวกเขาจะกล้าแบกจะยอมแบกคนเดียวโดยที่ไม่มีสปอนเซอร์เข้ามาช่วยเลยหรือเปล่าเนี่ย พวกเขาจะกล้าหาญชาญชัยขนาดนั้นไหมผมก็ไม่ทราบได้นะครับก็เรียกว่า นำเสนอทุกๆแง่มุมนะครับมันจะเกิดขึ้นจริงหรือไม่จริงไม่รู้หรอกเอาให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะฮะซึ่ง ปีหน้าถ้าเกิดว่าไม่มีสมมุติว่าไม่มีไม่มีสปอนเซอร์นะสีรถก็จะออกมาแนวๆนี้แหละครับก็คือแค่ตัดสีส้มออกไปตัดคำว่าเรปโซออกไปเท่านั้นเองก็จะเป็นสีไตรหรือเขาเรียกว่าเป็นสีแดงขาวน้ำเงินนะฮะก็จะออกมาแนวๆประมาณนั้นแต่นะครับถ้ามีสปอนเซอร์เจ้าใหม่เข้ามาเนี่ย เราจะได้เห็นสีรถของ Honda นะครับหมายผมหมายถึงทีมโรงงานนะ ก็จะได้เห็นเป็น All New จากที่นะครับเราได้เห็นตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า มาจนถึงปี สอง พันยี่สิบสาม เนี่ย ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า ปีเนี่ยนะครับเราเพิ่งมาเห็นสี All New จริงๆเนี่ยเมื่อปีนี้นั่นก็เพราะว่าความร่วมมือกับ Repsol เนี่ยมันหายไปเยอะมาก Repsol ก็เลยมีแค่ ส่วนผสมสีส้มมาหน่อยเดียวนะครับกับอักษรสีส้มมาเนี่ยจากที่หลักๆนะครับประมาณสักเกินครึ่งละ อ่าก็จะมองว่าเห็นเป็นส้มเห็นเป็น Repsol อยู่แล้วใช่ไหมที่ผ่านๆมายี่สิบเกือบเกือบสามสิบปีเนี่ยนะแต่พอมาปีนี้เป็นสี All New เลยแต่ถ้าปีหน้าได้สปอนเซอร์เจ้าใหม่ก็คงจะเป็น All New อีกละ นะครับแต่แต่ก็ต้องมาลุ้นดูนะว่าจะเป็นแบรนด์สินค้าตัวไหนตามจริงแล้วแบรนด์สินค้าของทางญี่ปุ่นเนี่ยเยอะมากนะระดับโลกครับผมคงคงไม่ได้ไล่เรียงให้ฟังนะแต่เยอะมากละ หรือว่าพวกเขาจะจะมีสักแบรนด์หนึ่งไหมฮะที่จะมาตรงนี้หรือว่าจะไม่นะครับจะขายความเป็น เอส อาร์ ซี อย่างเดียวเลยหรือเปล่า เพราะว่าเห็น ตอนที่เขาเปิดตัวใน เอฟ วัน นะครับที่บอกว่าเขาจะลงมาเนี่ย เขาก็มีสโลแกนว่าเขาตั้งใจจะแบบว่า ขายความเป็น เอส อาร์ ซี นะฮะในเมื่อมันเป็นหน่วยงานเดียวกันใช่ไหมสองล้อกับสี่ล้อเนี่ยผมผมก็เลยเสนอทางเลือกกับกับเพื่อนๆให้ฟังว่าเอ๊ะเขาอาจจะไม่เอาอะไรก็ได้นะครับเขาอาจจะแบบว่า เมินเรื่องสปอนเซอร์นะครับทำกันเองแล้วก็ชูความเป็น เอส อาร์ ซี ล้วนๆเลยอะไรทำนองนั้นไหมนะครับทุกคนอ้าวแต่ ใดๆแล้วก็ตามนะครับ เรื่องของสีรถเรื่องของลวดลายเรื่องของสปอนเซอร์อันนั้นก็คือมันก็อาจจะมีผลนะฮะในเรื่องของงบประมาณในการทำการอะไรนะครับแต่นะฮะก็คงไม่ได้ว่ามีผลว่า เรื่องของอะไรละเรื่องของสีนี้รถจะแรงขึ้นสีนี้รถจะไม่ได้แรงนะครับคงไม่เกี่ยวกันนะฮะทีนี้กลับมาที่ในเรื่องของไอ้ไม่เกี่ยวกับสีไม่เกี่ยวกับอะไรแล้วล่ะฮะเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานเนี่ย ถ้าว่ากันตามตรงในตอนนี้นะฮะ Honda เนี่ยยังคงอยู่ใน ระยะความห่างเนี่ยเท่าเดิมนะเมื่อเทียบกับค่ายหัวแถวครับ เมื่อเทียบกับญี่ปุ่นเหมือนกันอย่าง Yamaha เนี่ยก็ยังคงตามหลัง Yamaha อยู่แม้ว่าจะมีนักแข่งที่เยอะกว่า นะ แต่นะครับสิ่งที่มันจะเปลี่ยนไปในปีหน้าอย่างแรกที่ผมสังเกตเห็นได้ก็คือ เรื่องของทีมงานทดสอบรถครับ คือยังคงเป็นทีมเดิมนั่นแหละ เป็นทีมเก่าทีมเดิมเลยแต่จะเพิ่ม test rider เข้าไปอีกสองคน ก็คือคนที่เพิ่ง retire ไปนะฮะเพิ่งเลิกแข่งไปก็คือทากาอากินาคากามิ ซึ่งมีประสบการณ์กับ อาร์ ซี สองหนึ่งสาม วี มาอย่างยาวนานนะครับตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด ก็เจ็ดฤดูกาลเจ็ดปีครับ ก็จะเข้าไปอยู่ในส่วนของทีมงานทดสอบด้วย แล้วก็นะครับจะเสริมมาจากนักแข่งต่างค่ายที่เพิ่ง retire เหมือนกันในปีหน้านั่นก็คือ อาร์ เอส เอส ปาการโรได้แข่งหมายเลขสี่สิบเอ็ดนะครับจากอาร์พิเลียก็จะมาสู่ Honda ก็เลยจะกลายเป็นมี test rider ทั้งหมดเนี่ยนักขับทดสอบสามคนเลยทีเดียวครับสเตฟานบราเดลยังอยู่นะ หลายคนอยากให้เขาไปนะแต่ เหนียวเหนียวฮะเก้าอี้ยังเหนียวอยู่นะครับ Honda ยังคงไว้วางใจนะครับให้เขาอยู่ตรงนี้ แล้วก็จะมีเพิ่มอีกสองคนตามที่ผมบอกไป นะ ในส่วนของ เรื่องของ ของวิศวกรจอมเก่านะครับชาวอิตาลีนะฮะ ผมจำชื่อเขาไม่ได้ครับให้นึกสดๆตอนนี้นะ อืมฟา ฟาเบียโนสเตอร์ลักชินี นะถ้าถ้าผมจะไม่ผิดนะครับ ก็เอ่อเพิ่งเพิ่งออกจาก เค ที เอ็ม มา ด้วยเหตุผลที่ว่า อาจจะคิดถึงบ้านนะฮะอิตาลีกับ ทางออสเตรียเนี่ยมันไกลกันว่าอย่างนั้นนะไปไปมามามันมันลำบากนะฮะ ก็เลยเรียกว่าออกออกมาจาก เค ที เอ็ม ก็เลยว่างงานอยู่ในตอนนี้นะฮะตำแหน่งของเขาก็คือดูแลเป็นผู้อำนวยการฝ่ายเทคนิคให้กับ เค ที เอ็ม นะแต่นะก็มาเกี่ยวข้องอะไรกับ Honda ล่ะอันนี้ยังไม่มีการคุยกันเซ็นสัญญาอะไรนะคือก็แค่เคยเคยมีข่าวลือผมไม่รู้ว่าไปถึงไหนแล้วว่าเรื่องนี้เนี่ย เขา เอ่อมันมันมาเชื่อมโยงกับ Honda ได้ตรงที่ว่า Honda เขาไปสร้าง ไปสร้างฐานนะฐานทัพเออไปสร้างโรงงานนะครับสร้างโกดังเนี่ยที่อิตาลีเนี่ยไม่แน่ใจว่าเป็นกรุงโรมไหมฮะไม่แน่ใจจริงๆนะครับแต่อิตาลีแน่ๆล่ะ ไปสร้างไว้เพื่ออะไรยังไงครับอ่ามันเป็นอย่างนี้ เข้าไปสร้างโกดังสร้างจุดพักรถเอาไว้เนี่ยเพื่อให้มันสะดวกกับการทำงาน ก็คือเขาจะมีอยู่เพียงแห่งเดียวในยุโรปนี่ก็คือในในสเปน นะฮะ Honda เนี่ยแต่เขาจะไปเพิ่มไว้ไว้ที่อิตาลีไว้อย่างนั้น นะครับ ก็คือเวลาทำงานเนี่ยมันจะถ่ายรถถ่ายอะไรขน part ขนอะไรเนี่ยมันก็จะมีพื้นที่มีอะไรมันก็จะง่ายนะฮะเพราะว่าการแข่งขันถ้าจะเอาตามจริงเลยนะ ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันก็จะอยู่ในยุโรปใช่ไหมครับมันก็จะวนเวียนอยู่แค่สเปนกับอิตาลีเนี่ยกี่สนามแล้วไม่รู้อะนะใช่ไหมเยอะแยะมากมาย จากนั้นไปก็จะเป็นเยอรมันเป็นฝรั่งเศส นะครับเป็นอังกฤษมันก็อยู่ใกล้ๆกันนะเป็นโปรตุเกสนะครับมันไม่ได้ว่าเป็นเนเธอร์แลนด์นะครับไม่ได้อยู่ไกลห่างกันเลยเนี่ยมันก็จะทำให้แบบว่ามีผลกับการทำงานนั่นเองแล้วทีนี้ถ้าเกิดว่าไปเปิด สาขาสองที่อิตาลีเนี่ยนะฮะก็เลยถูกเชื่อมโยงมาว่าวิศวกร จอมเก่านะครับชาวอิตาลีนะครับเซราคินีเนี่ยที่เพิ่งจากออกจาก เค ที เอ็ม มาเนี่ย Honda ไม่สนบ้างเลยเหรออะไรเงี้ยใช่ไหม Honda ไม่สนใจจะดึงเข้ามาหรืออะไรอย่างเงี้ย ซึ่งถ้าดึงเข้ามาผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะว่าจะมาในเก้าอี้ไหนอะ จะมาแทนเคนคาวูจิเลยไหม <laughs> อืมนะครับ Honda จะกล้าเลยเรื่อแต่แต่ยามาฮ่ากล้านะ จะมอบตำแหน่ง ใหญ่โตขนาดนี้ให้กับชาวยุโรปให้กับคนที่ไม่ใช่ญี่ปุ่นเนี่ยกล้าไหม เอส อาร์ ซี ฮะทุกคนว่ากล้าไหม แต่ยามาฮ่าเนี่ยทำให้ดู